กันนะคะ อุปาทิน นติกะ ปฐมบท อุปาทิน นุปาทานิยาธัมมา อุปาทินนุปาทานิยา ธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายนะคะ ที่กรรมอันตัณหาและทิฏฐิเข้าไปติดโดยอาการกระทำให้เป็นอารมณ์นั้นยึดไว้โดยความเป็นผล และเป็นอารมณ์ของอุปาทานได้มีอยู่ องค์ธรรมได้แก่โลกียวิปากจิต เราจะเอาแต่เอ่อองค์ธรรมมาคิดนะคะ โลกียวิปากจิต สามสิบสอง เจตสิก เจตสิก สามสิบห้า เพราะถ้าเป็นวิบากก็เจตสิกจะ จะเว้นวิรติสามออกไปนะคะ แล้วก็กัมมชรูป ยี่สิบ ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้ว เราก็มาคิด ขันธ์ก่อนก็ได้อะวันนี้เราจะคิดขันธ์ก่อน ขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้ว จะได้ขันธ์ที่เท่าไหร่ ถ้ามีรูปมาต้องมีรูปขันธ์นะคะ กัมมชรูปนี่แหละจะเป็นรูปขันธ์ เราคิดโดยความเป็นขันธ์ก่อนก็ได้นะคะ ขันธ์ห้าก็คือจะได้ คือถ้ามีรูปก็คือได้ขันธ์ห้า แล้วก็เขียนตามหนังสือ ขันธ์ห้าคือ แจ้งรายละเอียดว่าในกัมมชรูปยี่สิบเป็นรูปขันธ์ ก็คือกัมมชรูป ยี่สิบ เป็น รูปขันธ์ เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือจะเป็นสังขารขันธ์ นะ ในเวทนาเจตสิกสามสิบห้านั้น โอ้เขียนแทรกตรงนี้ ในเวทนาเจตสิก สามสิบห้านั้น เวทนาเจตสิก เป็น เวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิก เป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ ที่เหลือก็จะต้องเหลือ สามสิบสาม เป็นสังขารขันธ์นั่นเอง ทีนี้วิญญาณขันธ์เราก็เอาจิตมาเขียนเลย โลกียะ วิปากจิตเขียนชื่อเต็มเขานะคะ สามสิบสอง นั่นเอง เป็นวิญญาณขันธ์ แล้วก็ แล้วก็มาคิดอายตนะ อายตนะก็จะมีได้ สิบเอ็ด เพราะว่ากรรมชรูปนี้จะต้องขาดไปก็คือ สัทธารมณ์นะคะ รูปาคันธารสา สัทธารมณ์ไม่มี แล้วก็เขียนตั้งแต่เริ่มเลยก็คือจักขุประสาท อายตนะได้ สิบเอ็ด คือจักขุประสาท จักขุเป็นจักขายตนะ โสตประสาทก็เป็นโสตายตนะ คานะประสาทก็เป็นคานายตนะ ชิวหาประสาทเป็นชิวหายตนะ กายประสาทเป็นกายายตนะ นะคะ เราเขียนตามนี้เลยจักขุประสาท ตรงนี้เป็นโสตประสาท คานะประสาท ชิวหาประสาท กายประสาท แล้วก็รูปารมณ์ รูปารมณ์ทีนี้สัทธารมณ์ไม่มานะคะ เพราะว่าอันนี้กรรมชรูปที่รูปที่เกิดจากกรรมเนี่ย สัทธารมณ์ไม่ได้เกิดจากกรรมนั่นเอง ก็จะมีรูปารมณ์ แล้วก็คันธารมณ์ รสารมณ์ เพราะฉะนั้นสัทธารมณ์ก็คือจะขาดไป รสารมณ์ปฐวีเตโชวายโยโผฏฐัพพารมณ์นะคะ ปฐวีเตโชวายโยโผฏฐัพพารมณ์ เป็นโผฏฐัพพายตนะนั่นเอง ก็คือสรุปแล้วก็รูปเนี้ยกันในกรรมชรูป ยี่สิบ นั้น จักขุประสาทเป็นจักขายตนะ โสตประสาทเป็นโสตายตนะ คานะประสาทเป็นคานายตนะ ชิวหาประสาทเป็นชิวหายตนะ กายประสาทเป็นกายตนะ ยตนะ รูปารมณ์เป็นรูปายตนะ คันธารมณ์นะคะ เว้นศรัทธาไปก็คือจะเป็นคันธารมณ์ เป็นคันธายตนะ รสารมณ์ก็จะเป็นรสายตนะ ปฐวีเตโช โผฏฐัพพารมณ์ เป็นโผฏฐัพพายตนะ ทีนี้เราก็เอาจิตมาเขียนต่อนะคะ จิตก็คือโลกียวิปากจิต สามสิบสอง เป็นมนายตนะ โลกียวิปากจิต สามสิบสอง เป็นมนายตนะ เป็นมนายตนะแล้วนะคะ ทีนี้เจตสิก เอาเจตสิกมา สามสิบห้า สุขุมรูปก็คือจะเหลือเก้า สุขุมรูป เก้า หรือสิบเอ็ดนั่นเอง แล้วได้แก่อาโป อิทธิภาวะ ปุริสภาวะ หาทยะ ชีวิตะ อาหาระ ปริเฉทะ อุปัจจยะ สันตติ และหรือชลตา อนิจจตา เป็นธรรมายตนะ เพราะว่าปกติเนี่ย โอราริกรูป สิบสอง จะเป็นโอราริกายตนะ สิบ นี่ขาดไป ขาดไปหนึ่ง หนึ่งรูป ก็คือสัทธารมณ์ ก็จะเหลือสุขุมรูป เก้า เป็นธรรมายตนะ เจตสิก สามสิบห้า สุขุมรูป เก้า หรือ สิบเอ็ด เป็นธรรมายตนะ สรุปแล้วอายตนะก็จะได้ที่ สิบเอ็ด นั่นเอง ปกติ อายตนะจะต้องได้ สิบสอง ถ้าขาดไปหนึ่ง ก็จะเหลืออายตนะ สิบเอ็ด ทีนี้เราก็มาเรียน มา มาคิดธาตุต่อ จำแนกโดยความเป็นธาตุนะ แล้วก็สัจจะ ธาตุก็คือจะได้ สิบเจ็ด เพราะว่าปกติธาตุเต็มจะได้ สิบแปด ก็คือเท่ากันนะคะ ก็คือที่หายไปนั่นก็คือสัทธารมณ์นั่นเอง เพราะว่าสัทธารมณ์ไม่ได้เกิด ไม่ได้เป็น เอ่อ ไม่ได้เกิดจากกรรม กรรมชรูปจะมีแค่ ยี่สิบ นะคะ อันนี้รายละเอียดก็ไปเรียนในห้องเรียนนะคะ ในกรรมชรูป ยี่สิบ นั้น เราจะต้องเขียนตามนี้เลย ในกรรมชรูป ยี่สิบ นั้น จักขุประสาท เป็นจักขุธาตุ โสตประสาทก็เป็นโสตธาตุ คานประสาทก็เป็นคานธาตุ ชิวหาประสาทก็เป็นชิวหาธาตุ กายประสาทก็เป็นกายธาตุ ทีนี้รูปารมณ์ก็เป็นรูปธาตุ ทีนี้สัทธารมณ์ไม่มานะคะ ก็เหลือคันธารมณ์ ตรงนี้ เราจะต้อง จำให้แม่นว่ากรรมชรูปไม่มีสัทธารมณ์นะคะ คันธธาตุ แล้วก็รสารมณ์เป็นรสธาตุนั่นเอง เดี๋ยวเราก็เรียงกันมาก่อน ก็คือเขียนข้างหน้าว่าโสตประสาทตามกัน คานประสาท ชิวหาประสาท กายประสาท รูปารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ เรียงตามลำดับนะคะ รสารมณ์แล้วก็จะเหลือปฐวี เตโช วายโย โผฏฐัพพารมณ์ เป็นโผฏฐัพพะ โผฏฐัพพธาตุ ทีนี้เราก็เอาจิตมาคิดต่อนะคะ จิตนี้ก็คือเราจะเริ่มที่ในโลกียะ วิปากจิต สามสิบสองนั้น จักขุวิญญาณจิตสองนะคะ เพราะว่าวิบากจิตเนี่ย ก็จะเริ่มที่จักขุวิญญาณจิต สองดวง จักขุวิญญาณจิตสอง เป็นจักขุวิญญาณธาตุ คานวิญญาณจิตสองก็เป็นคานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณจิตสองก็เป็นชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณจิตสองก็เป็นกายวิญญาณธาตุ จักขุโสตะอาหายโสตะ โสตวิญญาณจิตสองเป็นโสตวิญญาณธาตุ คานวิญญาณจิตสองเป็นคานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณจิตสองเป็นชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณจิตสองเป็นกายวิญญาณธาตุนั่นเอง แล้วก็เขียนข้างหน้าว่าจัก จักขุโสตะ เขียนไม่สวยอีกแล้ว โสตะ วิญญาณ จิตสอง คานะวิญญาณ จิตสอง ชิวหา วิญญาณ จิตสอง กายวิญญาณ จิตสอง ทีนี้มันก็จะมีจิตที่เหลือนะคะ จะเหลือก็คือจะมีสัมปติชนะจิตสองอีก เป็นมโนธาตุนะคะ ทีนี้วิบากจิตก็จะเหลือที่เหลือนะยี่สิบ เพราะใช้ไปแล้วสิบสอง เพราะว่าโลกิยะวิบากนี่มันสามสิบสอง ถ้าเราใช้ไปสิบสอง จะต้องเหลือยี่สิบนั่นเอง ก็เราก็เอาวิบากจิต วิปากจิตนะคะ ที่เหลือ ยี่สิบ เท่ากับว่าเป็นมโนวิญญาณธาตุ คือเรารู้ที่มาที่ไปนะคะ เราถึงจะเขียนถูก และที่ก็จะเหลือธรรมธาตุ ธรรมธาตุเราก็จะเอา เอ่อ เจตสิกมาคิด เจตสิกสามสิบห้านะคะ แล้วก็สุขุมรูป เก้าหรือสิบเอ็ด ได้แก่อาโป อิทธิภาวะ ปุริสภาวะ หาทยะชีวิตอาหาระ ปริเฉทะ อุปัจจยสันตติ และหรือ หรือและชรตา อนิจจตา เป็นธรรมธาตุ สรุปแล้วธาตุได้สิบเจ็ด จริงๆเราจะคิดธาตุสิบแปดเต็มก็ได้ แล้วก็ลบหนึ่งก็คือลบสัทธธาตุ สัทธธาตุนั่นเอง คือลบสัทธารมณ์ที่เป็นสัทธธาตุ ก็จะเท่าคือลบหนึ่งนะคะ เท่ากับสัทธธาตุก็จะเหลือสิบเจ็ดนั่นเอง แต่ว่าเราจะเขียนเรียงตามลำดับตามนี้ แล้วเราก็มาคิดสัจจะต่อธาตุได้สิบแปด สัจจะนะคะ แล้วก็จะเริ่มที่ทุกข์ ทุกขสัจจะ ทุกข์แล้วก็สมุทัยนะคะ แต่ทีนี้ถ้าไม่มีสมุทัยก็ เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้ปฐมบท ปฐมบทจะได้ที่ สัจจะได้แค่หนึ่ง ก็คือทุกขสัจนั่นเอง ทุกสมุทัยเพราะว่าไม่มีโลภะ ไม่มีนิโรธ ไม่มีมรรคสัจ เท่ากับว่าเอาตัวเลขทุกตัวนะคะ ก็คือโลกิยะวิปากจิต สามสิบสอง เจตสิกที่ประกอบ สามสิบห้า แล้วก็กรรมัชรูป ยี่สิบ ยี่สิบ เนี่ยเป็นทุกขสัจทั้งหมดเลย ได้สัจจะเดียวนะคะ สัจจะก็คือได้หนึ่งนั่นเอง ก็จบอุปาทินนติกะ ปฐมบท แล้วเราก็มาท่องกัน อุปาทินนุปาทานิยาธัมมา สภาวธรรมทั้งหลายที่กรรม อันตัณหาและทิฏฐิเข้าไปติดโดยการกระทำให้เป็นอารมณ์นั้นยึดไว้โดยความเป็นผลและเป็นอารมณ์ของอุปาทานได้มีอยู่ องค์ธรรมก็ได้แก่ โลกียวิบากจิต สามสิบสอง เจตสิก สามสิบห้า กัมมัชรูป ยี่สิบ ธรรมเหล่านี้เมื่อจำแนกโดยขันธ์อายตนะธาตุสัจจะแล้วได้ขันธ์ห้า อายตนะสิบเอ็ด ธาตุสิบเจ็ด สัจจะหนึ่ง ขันธ์ห้าคือกัมมัชรูป ยี่สิบ เป็นรูปขันธ์ ในเจตสิก สามสิบห้า นั้นขันธ์ห้าคือกัมมัชรูป ยี่สิบ เป็นรูปขันธ์ ในเจตสิก สามสิบห้า นั้น เวทนาเจตสิกเป็นเวทนาขันธ์ สัญญาเจตสิกเป็นสัญญาขันธ์ เจตสิกที่เหลือ สามสิบสาม เป็นสังขารขันธ์ โลกียวิปากจิต สามสิบสอง เป็นวิญญาณขันธ์ อายตนะสิบ สิบเอ็ด คือจักขุประสาทเป็นจักขายตนะ โสตประสาทเป็นโสตายตนะ ฆานประสาทเป็นฆานายตนะ ชิวหาประสาทเป็นชิวหายตนะ กายประสาทเป็นกายายตนะ รูปารมณ์เป็นรูปายตนะ รูปารมณ์นะคะ รูปารมณ์เป็นรูปายตนะ คันธารมณ์เป็นคันธายตนะ รสารมณ์เป็นรสายตนะ ปฐวีเตโชวายโยโผฏฐัพพารมณ์เป็นโผฏฐัพพายตนะ โลกียวิปากจิตสามสิบสอง เป็นมนายตนะ เจตสิกสามสิบห้า สุขุมรูปเก้าหรือสิบเอ็ด เป็นธรรมายตนะนั่นเอง ธาตุได้สิบเจ็ด แล้วก็ท่องไปเพื่อให้เราเกิดความเคยชิน ธาตุสิบเจ็ดคือ ในกัมมัชรูปยี่สิบนั้น จักขุประสาทเป็นจักขุธาตุ โสตประสาทเป็นโสตธาตุ ฆานประสาทเป็นฆานธาตุ ชิวหาประสาทเป็นชิวหาธาตุ กายประสาทเป็นกายธาตุ รูปารมณ์เป็นรูปธาตุ คันธารมณ์เป็นคันธธาตุ รสารมณ์เป็นรสธาตุ ปฐวีเตโชวายโยโผฏฐัพพารมณ์เป็นโผฏฐัพพธาตุ ในโลกียวิปากจิตสามสิบสองนั้น จักขุวิญญาณจิตสองเป็นจักขุวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณจิตสองเป็นโสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณจิตสองเป็นฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณจิตสองเป็นชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณจิตสองเป็นกายวิญญาณธาตุ สัมปติชนะจิตสองเป็นมน วิปาก สัมปติชนะจิตสองเป็นมโนธาตุ ตรงนี้นะคะ วิปากจิตที่เหลือยี่สิบเป็นมโนวิญญาณธาตุ คือจะเหลือยี่สิบ เจตสิกสามสิบห้า สุขุมรูปเก้าหรือสิบเอ็ด เป็นธรรมธาตุนะคะ สรุปแล้วก็คือธาตุได้สิบเจ็ดนั่นเอง แล้วสัจจะนะคะ ก็คือโลกียะ สัจจะได้หนึ่ง คือโลกียวิปากจิตสามสิบสอง เจตสิกสามสิบห้า กัมมชรูปยี่สิบ ทั้งหมดเนี้ยเป็นทุกขสัจนั่นเอง ก็จบปฐมบทเดี๋ยวเรามาต่อที่ทุติยบทกันนะคะ